ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มา บุรีรัมย์ครับพี่น้อง อำเภอห้วยลาดครับ มางาน ว่าวครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจัดงานว่าวเป็นบุญประเพณี การแข่งว่าวครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ว่าว่าวสิขึ้นบ่ครับ ตอนนี้ก็กำลังปล่อยวาวขึ้นอยู่ครับพี่น้องรู้สึกว่ามื้อนี้ลมก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมเองบ่าวสิงคานก็พามา เบิ่งว่าวอยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง อำเภอ ห้วยลาดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับว่า งานว่าวมื้อนี้ ว่าวสิขึ้นบ่ครับพี่น้องรู้สึกว่ามื้อนี้ก็ ลมบ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานเนาะ เพิ่นก็มีการแข่งขันว่าวนำครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังลงเนาะว่าวลงแล้วครับพี่น้องเนื่องจากว่าลมบ่ค่อยมีปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ท่าเบิ่งหลังใหม่ครับพี่น้องว่าปล่อยหลังใหม่สิขึ้นบ่ครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมหลังเมื่อกี้ลงไปเรียบร้อยครับพี่น้อง เนื่องจากบ่มีลมเนาะ เพิ่นก็สิปล่อยไวเติบไปครับพี่น้อง เนื่องจาก การแข่งขันว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องเป็นว่าวแอกยักษ์เด้ครับพี่น้องนี่ว่าวเฮ็ดมาบักใหญ่เลย สูง หลายเติบครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมมื้อนี้ ตอนนี้ทีมงานก็ เตรียมพร้อมสิแล่นแล้วครับพี่น้องยืนจับเสือกใส่ลายอยู่ครับ รอสัญญาณครับพี่น้องให้เพิ่นได้สัญญาณจึงสิได้ปล่อยวาวขึ้นเนาะ ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คนแล่นก็พร้อมแล้วครับพี่น้อง แต่ทางคณะกรรมการยังบ่ทันพร้อมเนาะ
พร้อมยังครับ ได้เปรียบเรื่องลมอีกแล้วนะครับ
นี่เบิ่งบรรยากาศ รอบงานนำครับพี่น้อง
พร้อม นักวิ่งคนแรกพร้อมหรือยัง
เป็นว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องว่าวใหญ่
เป้าจูงมือสายไฟด้วยครับทางว่าว
เฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ
นักวิ่งไม่ทราบนะครับส่งด้วยนะครับ
เป็นบุญประเพณี
พร้อมยังครับถ้าพร้อมขึ้นเลยครับ
ของบุรีรัมย์ครับพี่น้องอยู่อำเภอ อำเภอห้วยลาดครับพี่น้อง
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
เฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็
ไปแล้วนะครับไปแล้วครับ
ไม่คลิป
ทีมงานเสื้อแดงคุณ
บ่าวพี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นแล้ว
อภิสิทธิ์นะครับขึ้นไปแล้วนะครับ
ขึ้นดีครับพี่น้องหลังนี้ขึ้นดีครับ
จะขึ้นนานขนาดไหนนะครับ
โอ้ ขึ้นริ้วเลยครับพี่น้อง
ขึ้นไปแล้วนะครับ
เลตึกสูตรมันล่มน้อยๆเมื่อขึ้นนะครับพี่น้องมันก็ขึ้นดีอยู่
ขึ้นแล้วครับ ดูท่าทางน่าจะติดลมดีอีกตัวหนึ่ง
หลังนี้ครับขึ้นดีครับพี่น้องครับ เบิ่งในกันเรื่อยๆครับว่า สิติดลมบ่ครับพี่น้อง ถ้าติดลมก็สิอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นดีอยู่ครับ ขึ้นดีคักเลยเออแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ขึ้นสูงนำหลังนี้ครับ เป็นว่าวแอกครับพี่น้องว่าวแอกโบราณเนาะ เราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าหลังนี้สิขึ้นได้โดนวันใดครับพี่น้อง เอ้าตอนนี้ก็ บ่ติดลมครับพี่น้องรู้สึกว่าโยกนิดนึงครับ เอ้า โยกหางแล้วครับพี่น้องรู้สึกว่าบ่ติดลมเนาะ ลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้า เราก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองก็มางานว่าว บุรีรัมย์เนาะ อยู่อำเภอห้วยราชครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวสิงคานเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมมื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิป ว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานละ ว่าวหลังนี้บ่ติดลมครับพี่น้องโยกลงไปเรื่อยๆครับถ้าเบิ่งก็อยู่ที่โดนปานใดครับพี่น้อง ลมก็เบาอยู่ ตอนนี้ครับพี่น้อง ผมเองก็อยู่ไกลเติบครับพี่น้องก็ซูมกล้องเข้าไป ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดปลายไม้แล้วครับพี่น้องลงมาเรื่อยๆเนาะ คือสิบ่อยู่หรอกครับพี่น้องคือสิบ่ติดลมเนาะหลังนี้เนาะลงแน่นอนครับ อ้าวปล่อยลงแล้วครับพี่น้องลงแน่นอนครับ ลงแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าลมมันหน่อยแห้งครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม หลังนี้ก็ลงเรียบร้อยครับ
หมายเลขสองของคุณปิยพงศ์
ครับทีมงานกำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้องจะเอาว่าวไปปล่อยเนาะ เราก็เบิ่งเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม เป็นว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้อง ถือว่าหลังบักใหญ่เลยนี่ครับพี่น้อง ต้องใส่หลายคนเนาะตอนนี้ก็ทีมงาน
แป๊บหนึ่ง
กำลังดึงเสือกอยู่ เตรียมแลนครับพี่น้อง
พร้อมยังครับ
หลังหนึ่งลง
พร้อมส่งสัญญาณกันนะครับ
จะปล่อยอีกหลังหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
พร้อม
นี่รอสัญญาณจากคณะกรรมการเนาะกรรมการยังกำลังตรวจ
ไปเลยครับ ไปแล้วครับ ยักษ์สายยักษ์สีขึ้นไปแล้วนะครับ
ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นแล้ว ตรวจจาดเลย
เหลือหางยังไม่หมดขึ้นหมดไปแล้วนะครับทั้งลำ
ขึ้นแล้วครับ เอ้าทีมงานแลนวสันหัวสาวขวมครับพี่น้อง
ขึ้นไปก็สวยงามตามภาษา
เป็นว่าวใหญ่เนาะมันต้องแลนอย่างเร็ว
ว่าวยักษ์นะครับแต่ว่าวยักษ์จริงๆ
คนอย่างหลายเด้นี่ ขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นดีอยู่
ทีมงานคุณณัฐพงศ์นะครับ
ขึ้นอย่างสูงเลยหลังนี่ สิสูงกว่าหลังหนึ่งที่นี่
เต็มสนาม ลมบนกำลังสวยงามเลยครับพี่น้องชาวว่าวที่รักครับ
เออขึ้นดีครับ
นะลมกำลังพัดผ่านอย่างสวยงามอย่างดีเลยนะครับด้านบน
ขึ้นดีแห้งครับพี่น้อง
ถ้าปล่อยเชือกถึงนะครับว่าวนี่ติดลมทุกตัว
ขึ้นดีขึ้นดีโอ้ หางสวยงามมากครับ
อย่างเช่นว่าวยักษ์ลำนี้ตัวนี้นะครับ ปล่อยเชือกสูงๆหน่อยหนึ่ง ติดทั้งวันเนี่ยนะ
เออตอนนี้กำลังโยกหาลมครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิติดลมบ่ เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะสิติดลมบ่เนาะหลังนี้เนาะ ลมก็สีวีๆน้อยๆครับพี่น้อง ลมเบาอยู่
สำหรับว่าวยักษ์ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขห้านะครับว่าวของคุณบุญเลิศนะครับ
ติดลมบ่ครับพี่น้อง ขึ้นสูงเติบ
ว่าวคุณบุญเลิศนะครับ
สิติดลมบ่น้อหลังนี้ครับพี่น้อง
ว่าวยักษ์นะครับถ้าติดลมนะครับปล่อยสักระยะหนึ่งนะครับ
ขึ้นสูงแฮงครับพี่น้องครับ
โชว์ความสวยงามนะครับการติดลมนะครับปล่อยเชือกยาวๆเลยนะครับปล่อยเชือกยาวๆ
แต่ว่าขึ้นดีกว่าทุกหลังครับพี่น้องหลังนี้
ให้ติดนานๆนะครับ
ติดลมหน่อยหนึ่ง สีแอนแอนจักหน่อยครับพี่น้องรับลมแอนแอนจัก
เนี่ย
หน่อยเนาะ
test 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 เอ้ยเอาแบบเมื่อกี้ดีกว่า
ขั้นสีอ่อนแหน่จักหน่อยแอนแอนถือว่ารับลมดีอยู่ครับพี่น้อง
เออชอบแบบนั้น
เออ
เอ้ยเอาขึ้นมาหน่อยนึง
ขึ้นได้โดนอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นได้โดนก็ทุกหลังอยู่
test
กระพี่ปืบแอนจักหน่อยครับพี่น้อง ถือว่ารับลมดีเนาะประดินเนาะ
หมุนเล่นก่อนหน่อย พอแล้ว
ถือว่าลมมาสม่ำเสมอครับพี่น้องบ่ดินเลย
การต่อคอมเมนต์นะครับ
รับลมดีอยู่ครับตัวนี้ตีลมอยู่ครับพี่น้องโอ้ขึ้นอย่างสวยงามเลย
ต่อ เรียกจากไม่หันซะด้วย วันนี้มา
ขึ้นสูงแฮงครับกล้องจับเกือบบ่ฮอดครับพี่น้อง ถือว่าขึ้นดีเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะของบ่าวสิงคาน ดีเพิ่นจัดงานว่าวอยู่บุรีรัมย์ผมเองก็เลยต้องมาเบิ่งครับพี่น้อง อยู่อำเภอ ห้วยราชครับพี่น้อง อยู่ไกลเติบครับ เพราะว่าผมเองก็มักว่าวเนาะ เพิ่นจัดก็เลยมาเบิ่งในเขาครับพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำละ เพื่อลูกหลานเฮาบ่เคยได้เบิ่งว่าวเนาะหรือบ่ได้แล่นว่าว ก็สิได้เบิ่งไว้ครับพี่น้องว่าเป็นประเพณี โบราณโบราณเฮาเล่นว่าวหน้าเกี่ยวหลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ก่อนผมเองก็แล่นอยู่ เฮ็ดเองเนาะ แล่นช่วงผมน้อยๆเนาะ ตอนนี้ก็อายุหลายแล้วแต่ว่าอยู่บ้านผม บ่ได้เฮ็ดครับช่วงนี้ บ่มีคนเฮ็ดเนาะ พอดีทางบุรีรัมย์เพิ่นจัด เป็นงานประเพณีแล่นว่าว ผมเองคิดฮอดสมัยแต่ก่อนเนาะก็เลยเลยต้องมาเบิ่งครับพี่น้อง คิดฮอดสมัยน้อยๆแต่ก่อนเนาะได้เคยแล่นว่าว พอดีมันจัดงานผมเองก็เลยต้องมาเบิ่งครับ ว่า ว่าวมันเฮ็ดคือแต่ก่อนบ่เฮ็ดคือแต่ก่อนล่ะครับพี่น้องคือกันเลย ถือว่าก็ดีอยู่ครับพี่น้องเพิ่นอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้สืบทอดวัฒนธรรมของโบราณโบราณเอาไว้เนาะ ใช้ความสามารถภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้โอแต่ก่อนเฮ็ดว่าวแล่นว่าวขึ้นหน้าเฮาเกี่ยวข้าว สมัยแต่ก่อนเฮาเกี่ยวข้าวโค่นมัดแล้วก็ ทุบอยู่นาครับพี่น้อง ทุบแล้วเฮาก็ปล่อยว่าวไว้ ทุบข้าวไปนำฟังเสียงธนูไปนำครับพี่น้อง โอ้แต่ก่อนม่วนครับ แต่ซุมื้อเด็กน้อยไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหมดบ่มีไผอยู่บ้านอยู่หยังเนาะ คือสมัยแต่ก่อนแต่ก่อนก็หน้านี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ครับพี่น้อง ผมเองก็บ่มีหยังครับพี่น้องมีแต่คำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ